ประเทศ มอญหายไปไหน
Let's go.
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม มอญชนชาติที่เคยยิ่งใหญ่ รุ่งเรือง ก่อนพม่า ก่อนไทย ก่อนเขมร
Wow.
แต่ลองเปิดแผนที่โลกวันนี้ดูสิครับ คุณไม่เจอประเทศมอญอีกแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ใครลบชื่อของมอญออกจากหน้าประวัติศาสตร์โลก และที่สำคัญ มอญหายไปไหน จุดกำเนิดแห่งอารยธรรมมอญต้องย้อนกลับไปกว่าพันปี ราวปีคศ 600 ถึงพัน ดินแดนลุ่มเจ้าพระยาและอิรวดี มอญสร้างอาณาจักรทวารวดี รุ่งเรืองด้านพุทธศาสนา ส่งต่อความรู้ ความเชื่อ ศิลปะ ไปทั่วสุวรรณภูมิ รวมถึงไทยด้วย มีการค้าขายกับอินเดียและจีน
Wow!
ส่งต่อมาอาณาจักรหงสาวดี เมืองท่าคึกคักทางตอนใต้ของพม่า นี่ไม่ใช่เมืองธรรมดา แต่มันคือแหล่งพระไตรปิฎกสมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอย่าลืม ศิลปะ อักษร และแม้กระทั่งพุทธศาสนา ในไทย พม่า เขมร ล้วนมีรากเหง้ามาจากมอญแต่นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของปริศนา เพราะชาติมอญที่ยิ่งใหญ่ กลับถูกลบหายไปในเวลาไม่นาน การถูกกลืนและการล่มสลาย ปีคศ 1057 เสียงกลองรบดังสนั่น พระเจ้าอนุรุทธาแห่งผู้กามนำกองทัพบุกตีหงสาวดีของชนชาติมอญ พระสงฆ์ตำราพระไตรปิฎกผู้คนถูกกวาดต้อนไปยังผู้กาม ใช่แล้วครับ นี่คือครั้งแรกที่มอญถูกกลืน และค่อยๆถูกพม่ากลืน อาจยังมีอิสระในบางครั้งคราว แต่กำลังหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ แม้ภายหลังจะฟื้นตัวอีกครั้งภายใต้พระเจ้าธรรมเจดีย์ปีคศ 1471 ถึง 1492 หงสาวดีรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา แต่ความรุ่งเรืองนั้นอยู่ได้ไม่นาน กลางศตวรรษที่ 16 ราชวงศ์ตองอูของพม่า ภายใต้พระเจ้าตะเบ็งชเวตี้และบุเรงนอง บทขยี้หงสาวดีจนราบคาบ มอญพยายามก่อกบฏและฟื้นฟูแต่ไม่สำเร็จ และครั้งสุดท้าย ปีคศ 1757 พระเจ้ามังระกวาดล้างมอญอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องของผู้คนที่ถูกสังหารและกวาดต้อน ดังก้องไปทั้งหงสาวดี นี่คือวันที่ไม่อาจกลับมาฟื้นฟูได้อีก วันสิ้นชาติมอญย้ายถิ่นฐานกลายเป็นมอญพลัดถิ่น แต่มอญไม่หายไปจากประวัติศาสตร์โลกทันที พวกเขาต้องหนีตาย หนีการกวาดล้าง ข้ามแม่น้ำสาละวินและเมย เข้าสู่ดินแดนสยาม ที่นี่ไทยรับพวกเขาไว้ เพราะรู้ว่ามอญคือยอดนักรบ
Yes?
หมู่บ้านมอญเกิดขึ้นเต็มสองฝั่งเจ้าพระยา นนทบุรี ปทุมธานี ราชบุรี กาญจนบุรี หลายคนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ อาจมีเลือดมอญไหลเวียนอยู่ในกาย โดยไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เงาแห่งอดีต แล้วมอญในพม่าล่ะ ใช่ พวกเขายังอยู่ มีรัฐมอญทางตอนใต้เมืองมะละแมง แต่ทุกอย่างอยู่ภายใต้อำนาจรัฐบาลพม่า เป็นชนกลุ่มน้อยตามชายแดน เด็กรุ่นใหม่พูดภาษาพม่ามากกว่าภาษามอญ วัฒนธรรมถูกกลืน ศาสนาและประเพณีเหลือเพียงเงาจางๆ ของความยิ่งใหญ่ในอดีต ส่วนในไทย แม้จะกลมกลืนกับสังคมไทย แต่ยังมีร่องรอย งานสงกรานต์มอญ ตักบาตรน้ำผึ้ง ขึ้นโขนชิงธง นี่คือเศษเสี้ยวสุดท้ายของชาติที่เคยยิ่งใหญ่ ที่เหลือไว้เพียงเงาจางๆ ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า ชาติมอญหายไปไหน คือ พวกเขาไม่ได้หายไปไหนเลย
Uh-oh.
มอญยังอยู่ แต่อยู่ในฐานะชนชาติที่ถูกลบชื่อออกจากประวัติศาสตร์การเมือง ไม่มีอาณาจักร ไม่เหลือประเทศ และถูกกลืนโดยเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งกว่า วันนี้มอญไม่ได้เหลือประเทศชาติ แต่เหลือเพียงอดีตที่เคยรุ่งเรือง เงาของอารยธรรมที่ครั้งหนึ่งเคยสว่างไสวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคยเป็นรากเหง้าของประเพณี ศาสนา รวมถึงอักษรของชนชาติแถบนี้ และครั้งหน้า ถ้าคุณเห็นงานประเพณีมอญหรือเดินผ่านหมู่บ้านมอญจงจำไว้นะครับ นั่นคือเสียงสะท้อนสุดท้ายของชาติมอญที่โลกเกือบลืมเลือน
กดติดตามเรา มีสาระเร็วมาเสิร์ฟทุกวัน